ปัญหาของใครก็คือปัญหาของมันโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์เสนาบดีคนหนึ่งมีลูกสาวแสนงามอยู่สามคน ลูกสาวแสนงามของท่านนี้ล้วนแต่มีอาการปวดหัวคล้ายๆกันทั้งนั้น เสนาบดีก็หาหมอชั้นเลิศในเมืองเมืองนั้นเอง เพื่อที่จะทำการรักษาลูกสาวให้หายจากอาการปวดหัว หมอกี่คนกี่คนที่เข้ามาทำการรักษา ก็จัดยาเหมือนกันให้ลูกสาวทั้งสามคนนี้ได้ไปทำการรักษา และผลปรากฏว่าลูกสาวทั้งสามคนก็ยังมีอาการปวดหัวเหมือนเช่นเคย ไม่มีอาการที่จะหายปวดหัว หรือว่าจะเบาบางเลยสักนิดหนึ่งเสนาบดีก็กลุ้มใจจึงปรึกษากับหมอหลวง หมอหลวงก็เลยขอเข้าตรวจอาการของลูกสาวทั้งสามคนของเสนาบดี คนที่หนึ่งหมอหลวงให้ยาแก้ไข้มา คนที่สองให้ยาแก้ท้องผูกมา คนที่สามให้ยาคลายประสาทมา เสนาบดีก็รู้สึกสงสัยว่าทำไมแต่ละคนมีอาการที่คล้ายกัน แต่หมอหลวงนี่จัดยาให้ไม่เหมือนกันเลย หมอหลวงก็เลยบอกว่าคนแรกเขาปวดหัวเพราะว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ คนที่สองปวดหัวเพราะระบบย่อยอาหารทำงานผิดปกติ คนที่สามปวดหัวเพราะเป็นคนที่วิตกกังวล และมีความกังวลสงสัยในเรื่องราวต่างๆ มาก จึงทำให้ปวดหัว เมื่อทั้งสามคนมีอาการที่คล้ายกัน แต่ที่มาของปัญหาไม่เหมือนกัน การพิจารณาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาจึงต่างกันไปด้วย คนที่ดูจากภายนอกอาจจะเห็นว่าปัญหาเหมือนกัน จึงแก้ไขหรือจัดยาเหมือนกันให้ แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่ ผู้มีประสบการณ์เท่านั้นแหละครับ จึงสามารถที่จะวิเคราะห์อาการต่างๆ ปัญหาต่างๆ และทำการแก้ไขปัญหานั้นได้อย่างละเอียดถูกต้อง และทำให้เข้าถึงถึงปัญหานั้น และแก้ไขปัญหานั้นได้อย่างทันท่วงที ผู้ที่มีประสบการณ์จะมีการวิเคราะห์และลงลึกถึงรายละเอียดของปัญหาแต่ละปัญหา และสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ตรงและถูกต้องตามที่ควรจะเป็นไป แล้วคุณนะครับ วันนี้คุณคือหมอตีหรือคุณคือหมอหลวง ลองช่วยวินิจฉัยตัวเองดูจากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ